สวัสดีค่ะฉบาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะ ค่ะมื้อนี้นะคะมีนะคะ ความฝันนะคะ อยากมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะรู้สึกว่านะคะ หรือว่าสีเลขสีเขาอีกกับว่าจักเนาะพี่น้องฝันแบบนี้นะคะ
ชบาฟันบ่
ก็ถือว่าฝันดีได้พี่น้อง
ฟันแบบใด
ฝันแม่พ่อ
ฝันว่าจั่งใดล่ะ
ฟันว่าจังไดเอา
โอ้ยสีบอกให้ฟังอยู่ก็ให้เปิดคลิปเว้ากับพี่น้องเพิ่นก่อน
ชบา
เออก็เปิดซ้ำนั่นล่ะ
ได้แม่ล่ะ เอ้ยพี่น้องมื้อนี้นะคะ มานะคะ อยู่กลางป่าพี่น้องมาย้อนหยังนะคะ
อยากรู้
พี่น้อง มาตามเอาแนวทางตัวเลขนะคะ ของพญาบึ้งนะคะ เนาะอยู่ระวังนะคะ การรอให้มืดเนาะพี่น้อง ค่ะมานะคะ เบิ่งเลขความฝันก่อนนะคะ พี่น้อง ไปเก็บเห็ดพี่น้องคะ มาทานะคะ เอาเลขพญาบึ้งนะคะ เกือบเต็มตาพี่น้อง มีเห็ดเพิงนกยุงนะคะ มีเห็ดละโงกพี่น้อง นี่ค่ะ
เกือบจักสิมานำเฮ็ดหยัง
แม่นพี่น้องคันบ่ค่าว่าเกือบว่าบ่าวกุ้งว่าคันบ่ค่าว่าเกือบก็สิเต็มตาว่าซั่นแม่นอีหลีพี่น้อง คันบ่ค่าเกือบก็สิเต็มตาคือเพิ่นว่าหั่นล่ะค่ะ อันนี้เห็ดเพิงเขาพี่น้องเห็ดเพิงเขานะคะ มีเห็ดละโงกพร้อมนะคะ
สาวลาวเฮ็ดหยังไงเนี่ยสาวลาว
ปอกหน่อไม้
ค่ะสาวลาวเพิ่นก็กำลังปอกหน่อไม้พี่น้องได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งเห็ดนะคะ เนาะ
ได้ฮอดหน่อโจดเนาะหน่อไม้
ค่ะ
อ่ามื้อนี้ก็
โจด
ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไข่เห็ดละโงกยุคน้ำมันแพงครับนี่ มันอืดมันยากครับ เห็ดเหลืองเด้อครับเด้อนี่เดี๋ยวให้เบิ่งนี่
เห็ดละโงกเลี้ยงอีหลีบ่
นั่นครับ เหลืองอุ้ยหุย
อืมมันเป็นน้ำน้ำมันเนาะเฮ็ดก็ได้
เป็นน้ำน้ำมันแพงครับ มันก็เลยน้อย
เออเนาะ เมียนสิเมียนอีหลีแหละเนาะ
สิแม่นล่ะพี่น้องเนาะ เอาสิเว้าให้ฟังพี่น้องฝันว่าจังไดในงวดที่ผ่านมาแนวทางตัวเลขนะคะก็ถือว่าหมานนะคะ
คือบ่ใส่ตา
เขาได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่นะคะ เนาะงวดนี้นะคะ แนวทางตัวเลขนะคะก็บ่รู้ว่าสิเข้าอีกบ่แต่ว่ามีความฝันสิเว้าให้ฟังนะคะ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาสิเว้าความฝันงวดที่ผ่านมาให้พี่น้องฟังก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ ให้ย้อนไปงวดหกหนึ่งนะคะชบากับฝันว่า ชบานี่ท้องนะคะ เนาะมีลูกนะคะ แล้วลูกอยู่ในท้องนี่พี่น้องดิ้นนะคะ เนาะดิ้นนะคะ ก็เลยว่าเจ้าของสิถือเลขนะคะหกหนึ่งนี่ก็มานะคะอ่าในงวดที่ผ่านมาก็ฝันอีกฝันแบบเก่าอีกนะคะฝันว่าท้องอีกนะคะ เนาะอ่าลูกอยู่ในท้องนี่ก็ดิ้นนะคะ แต่ว่างวดนี้นะคะฝันดีอยู่แต่ว่าบ่ได้ฝันแบบเก่าพี่น้องฝันว่า
ฟันแบบใดเดี๋ยวนี้
พ่อก็คืออยากฮู้คักแท้พ่อสิเว้าอยู่นี่พ่อ
เอ้ย อยาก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 ให้ เอฟ ซี ฮู้ไวๆนะ
อยากอยาก
เพราะว่าอยากให้ เอฟซี
ลิ้นพันกันแล้วอยากรู้แฮง
ฮู้ไว้พี่น้องอากาศก็ร้อนอยู่ค่ะ พี่น้องคะ เบิ่งคุณพ่อพี่น้อง ปีนเขาขึ้นมาค่ะสิตายพี่น้องถอดเสื้อผ้าออกแล้วค่ะ พี่น้อง
อืม
ฮ้อนค่ะพี่น้องอันนี้ก็สาวลาวนี่พี่น้องนี่อ่ะ
ฮ่า
ปอกหน่อไม้
นี่สาวลาวเพิ่นปอกหน่อไม้
เมียครับเมีย
เมื่อยบ่เมื่อยปานใดดอกม่วน
นี่พี่น้องคุณเตรียมไว้นะคะกองไฟสะดังนะคะบ่รู้ว่านะคะพญาบึ้งเพิ่นสิออกตอนใด
ครับ รอแนวทางพญาบึ้งครับขึ้นนี่
อืม
บ่าวกุ้งคุณเพิ่นอาบน้ำอยู่ข้างหลังพี่น้องเพิ่นเล่นน้ำเล่นน้ำห้วยนะคะ พี่น้องเนาะพ่อเขาเอิ้นห้วยหยังก็พ่ออยู่นี่
เฮ้ยตาเดียวขัน
โอ้เพิ่นเอิ้นตาด ตาดแอวคันพี่น้องค่ะ
ซื้อในพจนานุกรมด่านมันปลา
โอ้ดันมันป่า
ดอนมันปลา
เอาเว้าแล้วได้บันสิเว้าความฝันแล้วอย่าพานอกเลียงเพิ่นทาโดนเพิ่นสิว่าเว้าหลายใหญ่ห้างอีก
เออเออ เอา ถามเนาะก็ตอบตัวคุณ
ไหลบัดนี้
คุณถามมาเราก็ตอบ
ชบาฝันว่านะคะ ไปหาหน่อไม้พี่น้อง หาหน่อไม้นี่ก็แปลกแปลกแปลกตรงที่ว่าเข้าเจ้าฮักแล้วแล้วก็เป็นหยังคือถิ่มไว้คือบ่เอาทั้งที่หน่อไม้นี่หน่อใหญ่หน่องาม
นออย่างนอไหมนอไล่นอบง
พี่น้อง บ่รู้คือกัน
โอ้ย
เขาปอกแล้วบ่
มันเป็น
พระเจ้าฮักไว้
เป็นป่าไผ่แบบบ่แม่นไผ่ใหญ่ไผ่อันนี้นะแต่ว่ามันหน่อใหญ่คล้ายๆหน่ออหย่างที่เฮาไปเอาอันหน่อหลายๆนี่แหม
นอไล่นอปอ
เออ เออ คือหน่อปอนั่นน่ะ เป็นคือหน่อปอแล้วพ่อบาเนียนก็เจ้าฮักไว้แล้วก็มีเอาแน่ถิ่มไว้แน่แต่ว่าแปลกเป็นหยังแปลกตรงที่ว่าคือเจ้าคือบ่เอาหน่อใหญ่ไปฮักไว้เฮ็ดหยังหั้นนะพี่น้อง
เออ อืม
ชบาก็เสียดายเนาะแม่เพิ่นมักเฮ็ดหน่อไม้สมนะคะ ในความฝันนี่ เอาล่ะพี่น้อง เก็บใส่กระสอบเจ้าของหักเอาไม้น้ำแน่เก็บเอาที่เพิ่นพากันหักไว้น้ำแน่นะคะ เนี่ยเก็บเอาได้พี่น้องได้เต็มกระสอบพี่น้อง
อืม
ก็เลยว่าเฮ้ยหรือว่าเลขสิเข้าอีกบ่พี่น้องหรือว่าจังใดนะคะ หรือว่าผู้ใดตีเป็นกตีซอยกันนะคะความฝันนี่เนาะ
หมานบ่หมานเลยเด้
คิดว่ามันได้เหรอแม่หรือว่าสิได้อีกบ่นี่นะพอที่ฝันนี่นะ
บ่ บ่แม่นเลขอยู่หรอบ่
จังว่า
บ่แม่นแนวทางตัวเลขอยู่หรอบ่ฝันฝันว่าได้เนาะ
จังว่า จังว่านี่แหละแต่ว่าก็มีโตมักอยู่ดิงวดนี่แต่ว่าสิมักบ่คือหมู่ปานใดงวดนี้
มักตัวใด
มองสิมักแม่นบ่มองสิมักเพิ่นมักเก้าหกมองสิมักเก้าหกเก้าห้า
เก้าหก โอ้
ตัวบัดนี้คันว่าติดติดหกนี่ก็สิเป็นเก้าหกหกเจ็ดตัวมักนี่นะ
โอ
บาน้คันแม่นว่าติดหลักห้านี่ก็สิเป็นแปดห้าเก้าห้าอันนี้คือความมักส่วนตัวเจ้าของแม่พ่อ
อืม
อันนี้คือความมักส่วนตัวเด้พี่น้อง
ว่ามันก็เป็นไปได้เบิดนั่นละ
แต่ว่าอันนี้บ่ได้ตีออกจากความฝันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เอาความที่ว่าเฮามักเบิ่งในสูตรคำนวณของเจ้าของแล้วก็มาฝันดี พี่น้องฝันดี
ฝันฝันว่าได้บ่ง่ายๆฝันว่าได้แล้ว
แม่น ให้สิว่าฝันขึ้นต่องวดหลังจาก หลังจากปล่อยเลขวิ่งออกไปเลยค่ะนะ
เลขอยู่แล้วบ่
จังว่านี่ล่ะพ่อ
เออตัวเลขอยู่แล้ววางซั่น
จังว่าให้ลองพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะฝันแบบนี้เฮาสิตีว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะตีซอยกันนะคะ อันนี้ก็มานะคะเว้าพูดคุยกับพี่น้องนะคะ ก่อนนะคะเนาะ พี่น้องด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นหม่องพญาบึ้งอยู่นะคะ ค่ะรอเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณหาโมงแลงแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นผู้ละคำจักหน่อยจังสิทำ
คำบ่รู้ว่าประมาณทุ่มทุ่มนี่เพิ่นสิออกมาบ่พี่น้องพญาบึ้งนะคะเฮาก็รอติดตามนำกันนะคะ
พิธี ขอ สิจุดธูปจุดเทียนขอเจ้าที่เจ้าภูมิเพิ่นพุ่นล่ะอย่างดีพุ่นล่ะ
ค่ะก็แต่งขันหาพุ่นละพี่น้องแต่งขันหาขอเพราะว่าหยังคืออยากมาถ่ายทำคลิปเนาะพี่พี่น้องอยากมาเอาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นหันไปด้านหน้าทิศตะวันออก
อ๋อ
ถ้าหันไปด้านนั่นผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าออกได้แท้แม่นบ่พ่อ
โอ้ย ตาพ ตา ตาปูตาญาว่า อันคันฮู้พญาบึ้งนี่หันไปทิศตะวันออกนั่น เฮาไปขอหวยมักสิได้มักสิหมาน
จ้ะ
มักสิปังปังนั่นนะ
โอ
มันสิออก้เนาะคือตะเวนออก
มักสิออก
เออบาดนี้ถ้าเพราะว่าอั่นถ้าฮู้หันไปทิศอื่นนั่นมันมันบ่ดีเพิ่นว่าอันนี้ฮู้ฮู้ฮู้พญาบึ้งหันไปทิศตะวันออกนี่
โอ
มัน้ดี
แห่งว่าหันไปด้านอื่นนี่สิบ่ดี
บ่ดีบ่ดี
อ๋อค่ะคันหัน
คือบ่แม่นนะบ่แม่นแม่นขอขอหวยก็บ่แม่น
โอ้อันนี้หันไปด้านตะวันออกเฮาก็มี มีหลุ่นอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
แม่นเพราะว่าหันไปทิศตะวันออกนี่มันไปได้ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
โอ้เอาพี่น้องมีหลุ่นมีหลุ่น
คือหมานไปหมานแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือล่อเพิ่นสิคาบตัวเลขแนวทางขึ้นมาว่าเพิ่นสิคาบตัวใดขึ้นมานะ
โอ้ ค่ะ
เพราะว่าพ่อเคยไปเอาแล้วกับไอ้มาล่างพ่อเฒ่า
โอ้พ่อพ่อนี่เคยไปเอาแล้ว
เคยไปเอาหลายหม่องแล้ว
มามามาล่างมาล่างนี่คือหยังน้อมาล่าง
มาล่างก็คือมาล่างแล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นหยังแล้วพ่อเฒ่าคันคนตายแล้วเพิ่นก็เอิ้นมาล่างเนาะ
<laughs>
มาล่างก็คือคนที่ตายไปแล้ว
โอ้
เออ
โอ้เห็นว่าตะกี้พ่อเคยไปเอากับตา
เคยไปเอาเคยไปเอา
ได้บ่พ่อตะกี้พ่อไปเอา
ได้ งวดนั้นมันออกมันคาบขึ้นมางวดนั้นออกศูนย์ศูนย์
ออกศูนย์ศูนย์
ออกเป็นเลขบนเลย
โอ
ศูนย์ศูนย์งวดนั้นคาบ
้
คาบศูนย์ขึ้นมาตัวเดียว
ค่ะ
คาบศูนย์ขึ้นมาตัวเดียวบาดนี้ พ่อเฒ่าเลยว่า โอ้คาบศูนย์ขึ้นมาตัวเดียวนี่จักสิตีว่าจังไดนั่นพ่อเฒ่าว่า
กลับ
บาดพ่อเฒ่าก็เลยว่าเอาหู้เพิ่นใส่อีกเป็นศูนย์ว่าซั่นก็เลยซื้อศูนย์ศูนย์
ถูกซ้ำ
ถูกเลยงวดนั้น
โอ้เอาพี่น้อง
เพิ่นคาบขึ้นมาตัวเดียว คาบขึ้นมาแต่เลขศูนย์
ค่ะเอา ค่ะรอเบิงนะคะคลิปพญาบึ้งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ความฝันของฉบาผู้ใดตีเลขแม่นๆนะคะ ตีความฝันแม่นๆนะคะคอมเมนต์บอกฉบานำในเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเลขมักในใจนะคะงวดนี้มีนี่ล่ะ มีเก้าหกแล้วพี่น้องมักนะคะนอกแล้วก็หกเจ็ด แล้วก็ คันมักติดหามักเก้าหาแปดหาไปสำหรับพี่น้อง แต่ว่ายังกะรอเบิ่งนะคะ ในโค้งสุดท้ายสำหรับแนวทางของฉบานะคะเนาะสิสิคัดเน้นให้พี่น้องเป็นตัวใดแต่อันนี้อยู่ในใจแล้วพี่น้องอยู่ในใจมักนะคืดมักนะพี่น้องเนาะอ่าถ้ามักตรงใจกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้ออ่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องคะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะบางคอมเมนต์ก็อาจสิได้ตอบบางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบนะคะต้องขอโทษขออภัยนำแต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะฉบาขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ